สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องนัด Fordism นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาชมเกี่ยวกับออปชั่นเจ้ารถ Ford Everest นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับ ก็คือรุ่น Titanium Plus นั่นเองนะครับ คันนี้นะครับมีออปชั่นค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วแต่ละระบบของมันเนี่ยนะครับ ถือว่าดีมากเลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมกันเลยนะครับว่า Ford Everest คันนี้นะครับมีออปชั่นอะไรบ้าง แล้วก็คุ้มกับราคาที่ เราจะจ่ายไปหรือเปล่านะครับ โอเคนะฮะ ตามมาเลยครับ มาที่ระบบแรกกันก่อนเลยนะครับ ระบบนี้ก็คือระบบ เบรกอัตโนมัติพร้อมระบบเตือนคนเดินด้านหน้านะครับ ซึ่งระบบนี้เนี่ยจะทำงาน ด้วยตัวเซ็นเซอร์นะครับ ตัวเรดาร์กับตัวกล้องข้างบนนะครับ ซึ่งมันจะทำการตรวจจับนะครับ โดยการใช้เรดาร์นะครับ ตรวจจับเมื่อพบว่ามีรถอยู่ข้างหน้าหรือมีคนเดินข้ามถนนนะครับ ตัวเซ็นเซอร์นี้ จะทำการเตือนครับ อย่างแรกคือมันจะเตือนด้วยเสียงก่อนนะครับ แต่ถ้าเรายังไม่ทำการเบรกเนี่ย ระบบ จะทำการเบรกรถให้อัตโนมัตินะครับ ถัดมานะครับจะเป็นระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ ซึ่งระบบนี้มันดีมากๆเลยนะครับ ระบบนี้เนี่ยจะช่วยให้เราสามารถควบคุมความเร็วของรถ โดยการที่เว้นระยะห่างจากรถคันหน้านะครับ ซึ่งมันจะใช้เรดาร์เป็นตัวตรวจจับนะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเหยียบคันเร่งหรือเหยียบเบรกเลยครับ ปล่อยเท้าแล้วควบคุมที่พวงมาลัยได้เลย สุดยอดจริงๆครับ ถัดมาอีกระบบหนึ่งนะครับ คือระบบ Auto High Beam Control นะครับ คือระบบเปิดปิดไฟสูงไฟหน้านะครับ อัจฉริยะนะครับ ซึ่งระบบนี้นะครับ มันจะใช้ ตัวกล้องกับตรวจจับนะครับ ในขณะที่เราขับรถสวนกับรถคันหน้านะครับ ถ้ามันจับได้ว่าไฟของเราแยงกับรถคันหน้านะครับ ระบบจะทำการ ดับไฟสูงลงนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้การขับขี่ของเราราบรื่นยิ่งขึ้นนะครับ หมดปัญหาเรื่องหากุญแจไม่เจอนะครับ เพียงแค่เรานะครับถือกุญแจนำเข้ามาในรถนะครับ จะวางไว้ตรงไหนก็ได้ หรือจะใส่กระเป๋ากางเกงไว้ก็ได้นะครับ และเราเพียงแค่เหยียบเบรกแล้วกดปุ่มสตาร์ทนะครับ รถจะทำการสตาร์ททันทีครับ อีกหนึ่งออปชันพิเศษนะครับ นั่นก็คือหลังคาซันรูฟนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย เป็นกระจกยาวไปถึงข้างหลังเลยนะครับ วิธีการใช้ไม่ยากครับ นี่นะครับ เป็นไงฮะ สามารถเปิดได้อีกนะครับ วิธีการปิดนะครับ นั่งสบายด้วยการปรับเบาะ โดยที่เราไม่ต้องใช้มือขยับนะครับ เพียงแค่เรากดปุ่ม ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้า ที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังนะครับ สะดวกสบายใช้งานง่ายมากนะครับ เพราะว่าด้านหลังเรามีระบบพับเบาะไฟฟ้านะครับสะดวกสบายในการใช้โหมดออฟโรดนะครับ เพียงแค่เราหมุนตรงนี้นะครับ เกียร์สามารถปรับบวกลบได้ที่คันเกียร์นะครับ ในกรณีที่ลูกค้าใช้ขึ้นเขา สามารถปรับบวกลบเป็นเกียร์ 1 เกียร์ 2 เกียร์ 3 ได้เลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับออปชั่นรถ Ford Everest ตัวท็อปคันนี้นะครับ นี่ยังแค่น้ำจิ้มนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ มาทดลองขับที่โชว์รูม Ford Auto Gallery ของเราได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ ติดตามช่อง Fordism ผมเซลนัทครับผม